หนึ่งที่ดินและบ้านสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีแปลงที่ดินจังหวัดชัยนาทมาฝากไว้ให้พิจารณาอีกแปลงค่ะ เป็นที่ดินหลังวิทยาลัยการอาชีพเนินขามนะคะ พิกัดอยู่ที่ตำบลเนินขามอำเภอเนินขาม จังหวัดชัยนาท เป็นโฉนดครุฑแดงค่ะ เนื้อที่ทั้งหมด 3 ไร่ 2 งาน 68 ตารางวา เจ้าของขายในราคาเพียง 460,000 บาทเท่านั้นค่ะ พร้อมฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ด้วยนะคะ ท่านเจ้าของท่านต้องการนำเงินไปปิดหนี้ธกสค่ะ จึงได้ตัดสินใจขายถูกๆ เดิมท่านปลูกอ้อยนะคะ ที่ดินมีหน้ากว้างติดกับถนนลาดยางนะคะ ประมาณ 170 เมตร พร้อมทั้งติดถนนอีก 3 ด้าน ที่ดินห่างจากตัวอำเภอเนินขามประมาณ 4 กิโลเมตรค่ะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร 091-8194129 หนึ่งนะคะ แล้วฝากกดติดตามช่องเพื่อจะได้นำเสนอแปลงใหม่ๆในโอกาสถัดไปไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ